เอาล่ะ
เฮ้ยใครเข้ามาใครเข้ามา
ตอนนี้เราอยู่
ใครเข้ามาไอ้สัส
อ่ะใครเข้ามาเออมาเถอะให้มาเถอะมาเถอะให้เขามาเถอะเบสให้เขามาเถอะ
มึงใคร มึงเป็นใคร
ให้มันมาเถอะเบสให้มันมาเถอะ
เอรี
ให้มันมาเถอะ
เป็นใครมาจากไหนไอ้สัสเรียกไอ้โรสเตอร์เหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้สวัสดีครับ
มันมีอะไรของมัน
เบสเอามันมาเถอะเบส
สวัสดีครับ เอ๊ะ
แปลกๆว่าพวกมึงอ่ะ นี่
ฮัลโหล
เปิดมาเป็นอิเลเมนทัลเหรอวะ น่าจะ เอ๊ะมึงว่าบีดกับนารูโตะเรื่องไหนมันเวอร์กันวะพลังอ่ะ
วัด
เบสบีดกับอีจิเบียดไอบีดกับนารูโตะเรื่องไหน เวอร์กันอ่ะ
บีดกับอะไรนะ
นารูโตะ
บีด นารูโตะเวอร์กว่ากูรู้จักเอฟเฟกต์นารูโตะน่าจะเวอร์กว่า
ไม่หมายถึงเรื่องอ่ะพลังอ่ะ
พลังให้อิจิโกะเหนือกว่าเลย
ว่าบีดแม่งเหนือกว่า
แม่งเวอร์ชิบหายระเบิดเผากระท่อมระเบิดบ้านอีก ทำลายมิติเวลาเหนือกาลเวลาอีกที่อะไรเนี่ย
ว่า นะเวทไอ ที่กลัวไอพวกใน บีดอ่ะ จับไปแค่ลูกน้องก็สามารถตบมาดาราได้นะกับฟอร์เนอร์ฟอลเลอร์ฟอลโล่ เอสใคร
คิดว่าเอเชียถูกไหม
จะวางกับต้านไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูรู้เธอหน้าเนี่ยวางไหม ไม่ใช่อีมงคมเหรอเนี่ยเท่
ใครจะวางเนี่ยไอ้นี่มันก็ทำอะไรช่วยไหมเนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้พวกที่มันวิ่งกระจอยกระจอยอะขอวะ เป๊กกูจะลองลุกก่อนแล้วเป๊กกูจะลองบู๊ก่อน
เอามาทำไมอ่ะ เอามาทำไมมันต้องการตัวติดไฟมันตัวติดได้ไหล
เฮ้ย แต่ตีแรงนะ
เพื่ออะไร
เผาแม่งเลย
จะคลิปเร็วๆ
เผาแม่งเลยเฮียเผาเลย มาเผา
เผาแม่ง
เผาไหม
ขึ้นมา เดี๋ยว ที่มาลูกพ่อ ใส่ออฟระยะให้
บุกมันต้องวาง
ตีดอกละพันแกตีติดได้ไหลสวยงามยอดเยี่ยมมาก
เดี๋ยว บุกมันเอาไว้วางหลังเกมไว้ตอนมันเยอะๆไว้กด เนี่ยทีเดียวแม่ง เท่าสโลเป็นเต่าแล้วตอนนี้
ได้กูไม่มีสนุกเป็นเตา เลยศาสตร์ปีหน้ายิ่งกว่าชุด เลยให้ถึงเตรียมตัวแบบ นี่ครับท่าต่อไปมาแล้วทำไม่ตายเด็ดๆเลย5,000ไป10,000เอ้ยเกือบ10,000
นะถ้าอนาคตไม่มีตัวสโลว์ทั้งวงอ่ะ
เอาเรื่อง
จะเป็นไงวะ
จากไอ้ตัวที่กูใช้ป่ะมันตีทีก็ไหลทั้งวงเลยนะ
รู้กูรู้
เหมือนทะลุ ที่เวฟ9ก่อนได้ป่ะ จะไม่ไหวอีก
ไม่เราต้อง skip wave ไปเรื่อยๆเว้ย
เอา เวฟ9สุดโคลงไม่ไหวจริง ยาก
ก็ no skip wave เดี๋ยวยี่อ่ะ อย่างนั้นก็ไหวอยู่มีต้องสามคนเป็นกูตาถาม
มันก็วางสโลดัก เป็นไหมเนี่ยใช่ไหม
ดักแล้วนะ เนี่ย
วางดักสโลเป็นไหมเนี่ย
ตรงนี้มัน slow เพียบเลยเบส
ได้อยู่ได้อยู่ ดอกละ8,000
เบส ตอนนี้รู้สึกว่าจะ slow เลย
ดูเนี่ย ไอ้เอามือตะกี้ทำไมอ่ะ
อ่ะ ไม่บอกกูนี่
เฮ้ยตะกี้ทำไมมันโกง
เก็บปีสกิปแล้วก็ไหวปะ นี่ปีตังอยู่มือสี่วางโทโดโลกิไว้ตรงนี้เลย
ดู ตอนนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนมึงเชื่อกูไอ้สัตว์มึงตะกี้
ไปเบสโทโดโลกิแช่แข็งหมดวงเลย
กูแหลกจังวะ
แดกดีจะไม่แดกได้ไงล่ะ แต่มึงก็ไม่แดกนะ กูรู้สึกว่า
เอ้ามาถึงเวลาวางตัวแหลกจังวะ
แดกสกิปไหม
เนี่ยมือมาเตอร์กูเปลือย
ไอ้เหี้ย
มาตา
โทโด damage ต้องยั่งยืนโทโด damage ยั่งยืนกว่านี้นี่ โทโดโทโดก็ทำดีอ่ะเบสข้างหน้าตายหาไปแล้ว
มาหามาแล้วจะเหลือแต่ตัวคน
บุ๊ก
หาตัวคนได้ก่อน
จัดการนี่บุ๊ก
อ๋อ ได้อยากเจอซีกีเกอร์
ไอ้เหี้ยมึง damage แม่งไม่ยั่งยืนเลย
ช่างหัวมัน เอามาเยอะๆก่อนเฮ้ย50,000เลยนะได้อยู่นะได้อยู่นะ
ไอ้นี่มา200,000นะเบส200,000 หรือ 20,000 ไม่รู้
20,000 20,000
ฟีดทั้งวงฟีดทั้งวง
แต่ตัวคนอ่ะ
ไอ้เบสฟีดอยู่บุ๊กฟีดอยู่นะ
มันได้แค่ฟรีหลายเหี้ยพอมาใช้ปุ๊บแม่งกากชิบหาย
ไอ้มันตีเร็วอยู่ตีเร็วโทโดอ่ะ ตอนนี้โทโดแม่งข้างหน้าทำดีมากเบสมึงดูโทโดข้างหน้าดิ
แล้ว
แต่ข้างหลังเนี่ย ชิบหายหมดแล้ว ไททันชนมันไททันไททัน ไททันชนมัน เหี้ยตบแม่งตบ เบอร์ เบอร์ ไอ้เหี้ยไททันแม่งโคตรอ่อนเลย ไออ่อนไอ้เหี้ย เดี๋ยวพวกมึง skip wave เหรอ
อ๋อนี่แรงนี่ไงว่าแล้ว
แล้วพวกมึง skip wave ทำไมเนี่ย
ค่าวางเท่าไหร่นะ8,000ได้อยู่
พวกมึงจะ skip wave ทำไมถามจริง พวกเหี้ย
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเอาเงินก่อนเอาเงินก่อน นี่เอามานี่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 เอามาเนี่ย
เกเวสกูแม่งไรประโยชน์จริงว่ะ แต่มัน skip ไปอยู่นะ ไม่ skip กูเชื่อกูเบสอย่า วางโทโดตรงนี้มันก็จบแล้วนะเนี่ยเชื่อกูไหม
ว้าวมาสเตอร์ทำไมวะเนี่ย ไปดีกว่า
กูลุยเนี่ยอนิเมะมันจะโหดน่าดูเลยว่า
ไม่โหเลยมันกากกว่าอีจิโกะไปซ้ำอ่ะ
มันกากยังวะ เป็ด โรตีช่วยอยู่นะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ไอ้พวกตัวนี้ทำไมมันแบบ แรงวะ
อ๋อ
ไอตัวฮิวเนี่ยเหี้ยมันฮิวได้ตลอดเวลาใช่ไหม ต้องฮิวได้แรงมาก
เบาเบา
ไอตัวฮิวที่ฮิวแรงมากๆ เบสตอนไหนจะตายหาไว้วะเนี่ย กดฟอลลิ่งไททันเคลียร์ดิ
หน่อยตาจี
เบสกดฟอลลิ่งไททันเคลียร์ดิเบส
แล้ว
หมายถึงจอที่ไททันไม่ใช่ไททันจิ๋ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ยังไม่ใช่เวลา
เออไอ้ยังไม่เข้าเลย ชาจิว่าโอเคอยู่นะ
ไอ้เหี้ยตัวโคเนี่ยสัตว์ไม่ไหวแล้ว ปั๊บก่อนดีกว่า
ไม่มีบัฟแล้วเบสไม่มีแล้ว ขายโทโดนมาวางตรงนี้ยังทันนะเนี่ย ขายตัวอะไรอีกวะเบสขายไตยังเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาล่ะไม่พูดให้ กูปกติใช่ ดูได้ว่าดีกูเลย
ได้
ไอเล่นหัวไม่โหลด
ดีดีดี่ดีดีดี
นี
โอ้โหไททัน ไปกินเยอะมึง เอสไททันหายไปไหนวะมันมีแต่กระดูกยักษ์อะ
ยักกระดูกเจ๊กกระดูกยักษ์
ต้องปรับเป็นลาดต้องปรับเป็นเฟิร์สเนี่ย
ยักษ์ เอาหน่อย
ดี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  ดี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  ดี ดี
โอ้มันติดเรื่องไหนกูรู้แล้ว แรงกูโทรมึงสิ
ว่ากูขายโทโดดีกว่านะ
30,000 แหลมันชำแหละมัน
รู้สึกถึงความไม่เข้า
คนช่วยเลยเลยมึงคนช่วยเลยขอบคุณมากที่มึงออกมา ช่วยก็
ไอ้เบสเลือดไหลไปน้ำอยู่นะ
อ๋อ damage กูรู้ damage กู โอ้โห
เลนเดินผ่านนี่หายหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวหายหมดเหรอ แกะโอ้ยหายไอ้เหี้ยตัวคนดูตัวคนแบบ
เฮ้ยตัวกดเบสมึงกดล้านวะ
โดนชำแหละ
มา ชิบหายละ
โดนชำแหละ6 ล้านโลเฮ
โอ้โหเบสไหลเลยเลือดไหลเลย กด skip เบสไปตบไอ้บอสไอเส้นใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยแล้วกัน
มาตะกี้เองทุกคนตะกี้เอง
ไอเซนมาไอเซนมาเฮ้ยพวกนี้มันออกมาด้วยเหรอเพิ่งจะรู้เลยเนี่ย
skip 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 skip
skip แล้วนะว่ากู skip แล้วนะ ขายบูมาแล้ว
เชี่ยกูเร็วไอ้เล่นดีกว่า ต้อง
เบส buff หน่อยเบส buff เออร์วินหน่อย ไม่ต้อง
เอาไม่มี buff ไม่มี buff หมด buff หมด
เอ้าซูซานโอมาละ
บอส3 2 1 0บอสผมยังบอสผมยังไม่โคตะลุ
รู้อะไร ไม่มีเงินแล้ว
ตรงกลางตะลุ
ไม่มีเงินเฮ้
กดไม่อีกรอบ เฮ้ยกดไม่ติด เอากดติดติดไม่ติด รอด
ไอ้เว้ยซูซานโอกูอยู่แล้วเนี่ย control E แล้วเข้าขึ้นไปขี่แล้วก็ เอฟฟอรี่ไททันกูดาวยัง
กูใส่แล้ว
เตะมาอีกรอบเพื่ออะไรวะ
เตะมาเยอะ แล้วมึงไม่วางตรงนั้นรู้ว่ามึงทำหนูใช่ไหม
มึงกูวางอยู่ ข้างหน้านี่เป็นเต่าแล้ว
เนี่ยบอสผมมาแล้วไอเทน
ไอ้นาเบสบอสมาแล้ว
ออกมาแล้วแต่กูยังอยู่
เอาล่ะขายหนวดดำเลยกัน
เรียบร้อยน้ำตาล
ไอ้ขายอูริวหมดเลยปฏิรู้สึกจะไร้ประโยชน์แล้ว
อยู่ไรไปอยู่เฮียอะไรเอามาต้านไอ้สัตว์
วางสโลใส่บอส
มึงวางไก่ชี้ไว้ตรงไหนเนี่ย
ไอ้ก็ชี้ไว้
โอ้พวกวางไก่ชี้ที่โคตรแตกแนวเลย
เอาตัวไหนก็ได้อะค่ะคาเยี่ย
อย่างเงี้ยไอ้สัตว์
ไอ้มันไอ้เชี่ยหนวดขาไอ้หนวดดำไอ้เงี้ยหนังขาวป้องอ่ะ
โอ้เน็ตไปกับ
อุ้ยฟอร์ดิ้งไททันเป้าดิงเป้าดิงเป้าเป้าดิง โอ้ยไอ้กระดูกเอ้ยหลบไปที่กูมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ ยักษ์
ดีอะไรกูเตะมาสัตว์ไปบอสโลสวยอย่างเงี้ยแหละถูกละ
ไอ้เท่ามันน่ากลัวกว่าบอสเองมั้งเนี่ย แล้วบอสตอนไหนเลือดจะลดวะ เดี๋ยวแล้วบอสเลือดไม่ลดเลย เบสบอสมันเลือดไม่ลดเอาดิจริงดิ
ไม่ทันแล้ว เป็นหมด
อย่าเวียน ทำยังไงเงินหมดวะเนี่ย
เห็นกูลุยไหม ต้านบอสอะรู้จักการต้านบอสไหม
ก็ขายดิ
แล้วก็ลองบอสต้านอีกรอบหนึ่งก่อนบอสต้านกัน
อะอะไรนะ
บอสแม่งตันยัง
อ่า รออีก2 นาทีหน้าแล้วกัน
มึงได้อัพอันเนี้ย
อัพเลย
อ๋ออันนี้ไม่ได้อัพ
บอสแม่งใจเย็น
เดี๋ยวมอนก่อนโอ้ยเดี๋ยวมอนเดี๋ยวมอน มอนปล่อยไปก็ได้
ตีบอสเองไอ้เบสมันสตันละ
เอาเร็วจัดไปกูระบัง
ปั๊บตัวอะไรให้กู ไอ้บอส
ไปบัง
นี่มันเลือดเท่าไหร่อยากรู้บอสแม่งบอสเลือดเท่าไหร่ แล้วเสียกดูเลือดไม่ได้ด้วย
ผมมายื้อบอสมึงไม่ต้องมายื้อมอนในสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ทำไมไม่ช่วยกูมาตีบอสเนี่ย
ก็ค่อยไม่ต้องตีมันก็ได้ไม่กูเคลียร์มอนก่อนไป
แล้วทำไมแบบเวลาปิดเอฟเฟกต์แล้วทำไมยังมีเอฟเฟกต์ซูซานโอเนี่ย
ปกติ มันวางมันไว้ตรงไหนวะ วางไว้นอกคอกดักเลยอ่ะ
ไปบัฟไปกูก่อนเถอะ
เอามึงอยู่ ตีมอนก่อนมึงตีมอนก่อนมึงตีมอนไม่กูไม่ตีมอนมึงตีมอน
กูสัก กูตีมอนอยู่อีอย่าขาดมา
ตีดูมุมกันตีมอนไอ้สัตว์มอนไม่ใช่มอน
มอน
มอนเลื่อนล้านปล่อยเองตีหรอก
รู้ว่าทางที่กูตีเบากูตีมอนอยู่เนี่ย โอ้ยมอนก็ตายหาไปแล้ว มันเริ่มจะเอาพวกเราไม่อยู่แล้วเว้ย ฟังนะ
ตันไปปรับต่อ นี่ปรับงามๆของแตกไปเลยไม่พอ
กำลังไป
เนี่ย รอบแรกผ่านเลยต้องใช้เอเชียกัน
กูรวยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เกมบัฟไปกูเลยใช่ไหมตกลงไอ้เหี้ยตบบอสเลยเวทตบบอสเลยมอนเหลือแค่ตัวเดียวเอง ทำไมบอสก็อึดจังวะ ที่เบสบอสเลื่อนรถอยู่นะเบส ก็โอเคนะ
เดี๋ยวกูตีไอ้นี่มอนก่อนโอเคมอนเกียร์อุ้ยลุ่ม
บอสมันเลือดเท่าไหร่วะเบส โอ้อธิบายเลือดบอสให้กูฟังเลย
20 ล้านโอ้
20 ล้านเหรอ
จอก
20 ล้านเหรอกี่ wave มันอ่ะถ้าเป็น infinite ปกติกี่ wave มันถ้าเลือด20 ล้านอ่ะ
ประมาณ80 wave ก่อน
80 wave เหรอ นี่เขาสู้กับตัวตัวหนึ่งใน wave 80เลยเนี่ย
ดูเรื่องมึงดูเรื่อง ไหลโมบุรี
เอาล่ะนี้นะที่ตอนนี้กูอัดคลิปไว้ ปั๊บให้กูหน่อยดิ ปั๊บมึงหมดแล้ว
ปั๊บไปมา แกปั๊บอะ
ปั๊บช่วย
โดยสกรรมมัน ปัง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 
มาละเวท
เรียบร้อยเดี๋ยวกูมึงอย่าวางบัฟกูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อ damage ที่ยัง
เป็นไรไม่เป็นไรเหี้ยแล้ว
เพื่อความมั่นใจที่ยั่งยืนเบสเข้าใจไหม เป็นหนึ่งขายตัวข้างหน้าก่อนกูจะวางหลอดดำข้างหน้าไว้เพื่ออะไรวะ เอาเงินแม่งมา เอาเงินทำเหี้ยไม่รู้ ซีบอสไปก่อน
บอก
วันนี้เป็นไอ้ใจว่าเล่นอยู่ดีๆแล้วเน็ตดูดกูไม่ได้ออฟนะเหี้ย
แบบเลดี้ลงฟัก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 เลย
เบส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  มันตบแล้วเบสตบอูรีแล้ว อูรีมึงไม่โดนสตันได้ไงวะอ๋อตัวในบีด
ปัญญาอ่อน
กูนึกว่าไม่สตันทุกตัว
ตั้งตัวเหี้ยแล้วยกเว้นตัวในบีสกูบอกว่ายกเว้นตัวในบีส
อ๋อ
ชนะแล้วชนะแล้ว
นิ้วจะเป็นตะคริววะเนี่ย วางตัวอะไรดีวะ
ชนะแล้วเหี้ยจีจี จี
ไม่ทำอะไรช่วยใช่ไหมเพชร
ทำอะไรช่วยเหี้ยปั๊บแทบตายค่ะ
อย่างบอสเลือดสตาร์ทเอากูลงซูซานโอมาต่อยกับมันเลยนะ เอาไอ้เหี้ยเอา บอสอยู่ไอ้
อีทันจีเนี่ยว่ากูมาจากนครบหมดได้ไงสัส
เพชรเพชรเพชรดูท่าเยอะๆบอสกูนะเพชร แม่งปล่อยเพื่อนอีกคนจัดการนี่โคตรทรมานเพื่อนเลย เพชรโปกี เพชร เพชรไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงกล้องวงจรปิดก็ตอนแรกกูนึกไฟดับไอ้เหี้ยปกติถ้ากล้องวงจรปิดเป็นเสียงแบบนี้แม่งก็ไฟดับไอ้เหี้ยมันเป็นเสียงของ
อะไร
อ๋อมันเป็นเสียงของโทรศัพท์ตากูเอง โอ้โหแล้วได้อัพอิจิโกะแล้วทุกคน
ชนะแล้ว
เอ๊ะ ทำอิจิโกะต่อเลย เหนื่อยกันนะเนี่ยแม่งบอสอย่างเถื่อนเลย